สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหยาดทิพย์ชี้แจงสามีถูกโยง Forex-3D จากกรณีเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 65 ที่ผ่านมาพิ้งกี้ สาวิกา นักแสดงสาวชื่อดังพร้อมด้วยคุณแม่พี่ชายและพวกอีก 19 คนถูกส่งตัวเข้าเรือนจำหลังศาลอาญารัชดาไม่ให้ประกันตัวคดีแชร์ Forex-3D ซึ่งก็ทำให้หยาดทิพย์ ราชปาลเพื่อนสนิทพิงกี้โดนดราม่าชาวเน็ตแห่วิจารณ์เธอเพียบว่าหายเงียบไปไม่ช่วยเพื่อนจนเจ้าตัวต้องออกมาชี้แจงว่าจากกระแสข่าวต่างๆตอนนี้หยาดรู้เรื่องนี้จากข่าวพร้อมกับทุกๆคนหยาดยังไม่รู้ว่าคดีจะเป็นยังไงหยาดขอเป็นกำลังใจให้ผู้เสียหายหรือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนทุกคนนะคะในฐานะเพื่อนหยาดทุกข์ใจมากนะและพยายามติดต่อเพื่อนตลอดที่ผ่านมาตั้งแต่วันแรกแต่ยังติดต่อไม่ได้จนถึงวันนี้ไม่มีอะไรที่รู้ได้เลยได้แต่ส่งข้อความเพื่อให้เขาเข้มแข็งในวันที่อ่อนแอที่สุดแต่ไม่จำเป็นต้องมาออกสื่อโซเชียลใดๆเพราะไม่อยากให้ข่าวมันไปไกลมากกว่าเดิมเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ลงโซเชียลไม่ได้แปลว่าไม่มีความรู้สึกใดๆนะคะล่าสุดหยาดทิพย์ได้ออกมาชี้แจงอีกครั้งหลังสามีถูกโยง Forex-3D ว่าจากข่าวต่างๆที่ออกมาหยาดขอความกรุณาอย่านำรูปลูกหรือเขียนถึงลูกของเราลงในข่าวต่างๆที่เชื่อมโยงคดี Forex-3D และเขียนชี้นำเหมือนเรามีส่วนร่วมเพราะผลนั้นกระทบโดยตรงต่อครอบครัวคอนโดนี้ซื้อมาอย่างถูกต้องมีหลักฐานครบถ้วนค่ะหยาดกับคุณเมฆไม่เคยรู้จักอภิรักษ์มาก่อนที่จะซื้อคอนโดจนวันที่เขาถูกดำเนินคดีและเป็นข่าวออกมาคอนโดนี้คุณเมฆซื้อแบบขายฝากผ่านนายหน้ามาก่อนที่อภิรักษ์จะถูกดำเนินคดีและเป็นข่าวซึ่งตอนที่ทำสัญญาขายฝากสามีหยาดไม่รู้ว่าคอนโดที่ซื้อจะมีปัญหาพอเวลาผ่านไปก็เห็นจากข่าวว่าเจ้าของเก่าจะถูกดำเนินคดีและเกี่ยวข้องกับคดีฉ้อโกงและขอยืนยันว่าคุณเมฆไม่ได้เป็นนอมินีใดๆเลยขอมาชี้แจงตรงพื้นที่นี้นะคะท่ามกลางผู้คนแห่เข้ามาส่งกำลังใจให้เป็นจำนวนมากท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ